อีกข่าวหนึ่งก็อันตรายคุณผู้ชมครับ
ทำไมคะ
คันหนึ่งขับรถยนต์
อืม
อีกคันหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
แล้วมีเด็กซ้อนท้ายอีกสองนะ
เออ
ด่ากันไฟแลบเลย
ด่ากันคือขับรถด่ากันเนี่ยเหรอตามด่ากันเนี่ยเหรอ
ขับรถไปด้วยด่ากันไปด้วย
เจ้าหนี้ลูกหนี้เปล่า
<laughs> ไม่ใช่เจ้าหนี้ลูกหนี้
ทวงเงินหรือเปล่าคะ
ลมก็ตีหน้าแต่ก็ด่ากันไม่หยุด
ลองดูสิคะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ
ไปดูคลิปกันครับ
มีปัญหาอะไรมากไหม อยากไปเจอกันที่โรงพักนะคะ แล้วมาถ่ายคลิปดูดีเจดูดี ไปเจอกันที่โรงพักค่ะ เว้ยมึงร้องมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพักค่ะ พี่คะช่วยด้วยค่ะโดนทำร้าย
อ้าว
ช่วยด้วย
ตรงไหนวะ
พี่ช่วย ทำร้ายหนูโดนทำร้าย พี่ช่วยด้วย ลูกอะไร ช่วยด้วยค่ะ พี่ช่วยด้วย
แน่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 
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อ่า
ได้ทำอะไรหรือยังคะ
อ่า
จะทำอะไรกันน่ะไม่ว่า
อ่า
เอาเด็กลงมาก่อนเด็กไม่เกี่ยวแล้วมันไม่ปลอดภัยแล้วเจ๊จะไปทะเลาะอะไรกันก็ไปทะเลาะกันข้างทาง
โอ้โหใจคอนี่ฮะ
เออ
ขี่มอไซค์ซิ่งประกบรถยนต์แล้วก็ด่ากันแบบนี้เลย
ค่ะ แล้วเด็กซ้อนท้ายกันกี่คนน่ะข้างหลังน่ะ
โอ้ ยสองคนน้องแพร
สองหรือสามพี่ตาดูดีๆ
สองหรือสาม หนึ่งสองสาม สามรวมคนขี่
แหมจังหวะเร็วด้วย
แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ แล้วเนี่ยทางมองไหมนะมองไหมนะทางน่ะมองไหม
ไม่มองแล้วจังหวะคือถ้ามันแบบฉลับไปไหลทางนิดเดียวก็คือแบบไม่อยากจะนึกภาพเลยอะ
น่ะ เขาไม่มองทางจริงๆนะทำเป็นเล่นไป
ค่ะ ลงมาลงมา
นี่ฮะ โอ้เดือดเดือดเดือดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรบุรี
ค่ะ
แล้วพอสืบสาวต้นสายปลายเหตุยิ่งทำให้เรางง
งงว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนแบบ
เพราะ
โกรธเคืองกันมาแต่ชาติปางก่อนหรือยังไง
ปรากฏว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าหมาฉี่หน้าบ้าน
อ๋อคือ
อ่ะถ้าเราแค่นี้
พี่ที่ขับรถยนต์น่ะเอาหมาไปฉี่หน้าบ้านเขา
เราเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ปรากฏเปล่าเลยพี่คนที่ขับรถยนต์เอาหมาฉี่หน้าบ้านตัวเอง
เอ้า อ่ะแล้วไปเกี่ยวอะไรกันล่ะก็หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันจะไปเดือดร้อนร้องทุกข์อะไรกันอีก
นั่นน่ะสิ เราก็งงไปใหญ่เลยน้องแพรก็เลยต้องไปหาความจริงมาว่าตกลงเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ภาพนี้ฮะหน้าบ้านของเจ้าทุกข์คนที่ถ่ายคลิป
แล้วยังงงไม่พอเพราะว่าคนที่มีปัญหาจริงๆก็คือไม่ใช่เจ๊คนที่ขับมอเตอร์ไซค์
ใช่ ใช่
เป็นแม่ของเจ๊อีกทีนึง
ถูก
แม่เรื่องราวมันแบบซับซ้อนนะคะคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชมดูบรรทัดที่4นับจากท้าย
ค่ะ
ขอโทษนะคะที่ทำให้คนงง
ก็งงจริงๆค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมงงเราคือเพื่อนกันนะฮะ เรื่องคือคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขาพาหมาของตัวเอง
ค่ะของเขา
ไปฉี่หน้าบ้านตัวเอง
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็หน้าบ้านฉันไง
ปรากฏมันมีปัญหาเพราะแม่ของผู้หญิงคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เมื่อกี้
มาต่อว่าว่าทำไมเอาหมามาฉี่หน้าบ้านแบบนี้มันดูไม่ดีไม่สะอาดตาเลย
ค่ะ เอาก็อย่ามองสิ หรือถ้ามีปัญหาหนูเข้าใจแบบจริงจังนิดนึงคือกลิ่นรบกวนไหม
<laughs> หรือเปล่า
ก็ต้องไปว่ากันก็บอกว่าเอ๊ะภาพมันไม่งามก็อันมันก็แล้วแต่ก็อย่ามองแต่ถ้ากลิ่นรบกวนอันเนี้ยเห็นใจว่ากลิ่นมันโชยมาอะไรอย่างนี้
ช่วยข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้
มันใช่ไหม ก็ยากอยู่นะ
ต้องย้ำนะว่าฉี่หน้าบ้านตัวเองนะคุณผู้ชมครับปรากฏวันนั้นน่ะเจ้าของบ้านก็เลยทะเลาะกับแม่ของผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วเขาไปฟ้องลูกเขาเหรอ
และเขาก็ไปฟ้องลูกเขา ด่าแม่กูได้ไง
เข้าใจผ่อนเรื่องแล้วโอเค เจ๊คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยเดือดร้อนแทนแม่
เริ่ม ถูกต้อง
ก็เลยจะมาถาม
ใช่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
จะไปตบเขา
โอ้ถึงกับจะตบตีกันเลยเหรอ
บอกแม่ข้าขยะแตกไง
ค่ะ
ทำไปทำมานู่นฮะเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งก็ขึ้นโรงพักไปแจ้งความ
เหมือนที่เขาว่าเมื่อกี้ไงเขาบอกจะเจอกันที่โรงิพัก
มันเร่มชุลมุนชุลเกกันแล้วส่วนคลิปที่คุณผู้ชมเห็นคือมาเจอกันโดยบังเอิญ
อ้าว
อีกฝากฝั่งหนึ่งก็เนี่ยไปรับลูกรับเต้าเนี่ย
แล้วก็มาเจอกัน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็กำลังจะกลับจากที่ทำงานเลิกงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เก๋าเหลือเกิน
มาเจอกันโดยบังเอิญบนถนน
เออ
ซัดเลย
ก็เลยเอากันเลย
ด่ากันตรงนี้เลย
แหม
แล้วคุณผู้ชมจริงๆมันยาวกว่านี้อีกเขาบอกว่าเคยไปเจอกันที่โรงพยาบาลคือฝั่งขับรถยนต์เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
บอกว่าจริงๆอ่ะหนูมีอีกคลิปหนึ่งนะเขาแกล้งเดินชนหนูที่โรงพยาบาลกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาลงดีหรือไม่ลงดี
ลงไปเถอะค่าจะขนาดนี้แล้ว
แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะทั้งสองฝากฝั่งนะญาติกันนะ
เอา บ้านใกล้เรือนเคียงเป็นญาติพี่น้องกันอีกแล้วก็มาทะเลาะกันอย่างนี้ลงโซเชียลอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่
มันดูดีปะล่ะ
ใช่ไหมล่ะเสียกันหมดไหมล่ะ
ทำไมไม่คุยกัน
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง